บุษดีเฟื่องกลาง
ไข่เกม
ชื่อมีสระอาเยอะๆ อารยาชัยรัตน์
พี่จาก็ไม่ไข่เกม
นี่คนไม่ได้มันต้องมีคนไม่ได้ บุษกรสอนอ่อน อารางวัลสุดท้ายหกสิบบาท หกสิบบาท ชื่อมีสระอะ วิรพลแก้ววง มาไหม โอ้มามาสีแมวเออ
ไก่ไก่นินจา ไก่นินจาโคตรขาว
ไหนดูกล้องหน่อยดิ
ก็จับรู้ว่าไม่มีไข่ธรรมดาไข่ ไม่ใช่ หัวใจ หัวใจ ตากล้องมือโปร คาเมล่าแมน กินไข่เค็ม
ภูปิยะรางวัลใหญ่ครับเพราะว่าเกทับมาแล้ว
เอ้ย
รางวัลย่อยก่อน สิบสี่รางวัลรางวัลละยี่สิบบาทเอา เออ โอ้โห เอาสิบสี่รางวัลก่อน ปฏิทาน ทิพย์กระโทก เด็กชาย
ใช่
สุภกรสิงโตสิริ
สุภกรใจดีไม่ใช่
เด็กชาย
ใช่
ชื่อมีสระไอ้นามสกุลมีสระอาชื่อก็มีสระอา
โชติชวาลประกาศ
โชติชวานประกาศเว
เย้
ของจริงแล้วเรา